เป็นเป็นวูเป็นไม้
เหมือนข้องนะเหมือนสุ่ม
เหมือนสุ่มเนาะ มันสุ่มบ้านเราอะ
เออสิบเก้าเหรียญ
เดี๋ยวจะไปวางปึ๊บแล้วก็จับปลาเราเคยทำนะสมัยเด็กๆอะแล้วเขาก็จะมือล้วงล้วงล้วงเข้าไปว่าได้ไหมเห็นไหม
อืม เออ ใช่ใช่ ใช่ใช่
แหมนึกว่าเราทำไม่ได้เหรอ
เออเจ็ดเหรียญฝาปิด
โอ้สุกไม่ต้องไปปลดมันเพราะว่าสุกมันดีอยู่แล้วอันนี้คือที่ปลดทุกข์
เออ ไปปลดทุกข์
เดี๋ยวเรานั่งก่อนนะ
เออ
ปลดทุกข์ โอ้ยมีความสุขละ
<laughs>
นี่เราเซอร์ไพรส์อันนี้นะคุณณัฐพงษ์ เซอร์ไพรส์ไอ้อะไรนะถั่วฝักยาวอ่าอ่าสีม่วงอ่ะ
อืม โอ้สวมม่วงเนาะ
โอ้เนี่ยเซอร์ไพรส์นี้นะ
เดินทางมาไกล
ใช่เนี่ย อันนี้ สวัสดีค่ะ Good Morning อเมริกา วันนี้นะคะชีพจรลงใจจะพามาที่ The Home Depot นะคะ The Home Depot สาขานี้นะคะ ตั้งอยู่ที่พอร์ตอาพาเช่กับฟลามิงโก้ใกล้บ้านเรานะคะ ขับรถมา ห้า นาที ทั่วลาสเวกัสเนี่ย มีทั้งหมด สิบเอ็ด สาขา ซึ่ง The Home Depot เนี่ย เป็นร้านอะไรรู้ไหมคะ เป็นร้านสำหรับขายอุปกรณ์ก่อสร้าง พวกสร้างบ้านซ่อมต่างๆ นานาทาสีปูกระเบื้อง มุงหลังคาเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะคะ มีหมดเลย แล้วก็วันนี้ที่เรามารู้ไหมคะว่าเพราะอะไร
ไม่รู้
เราจะมาซื้อสีทารถค่ะ
ไปทารถเหรอ
รถเรามันแก่แล้วทีนี้สีมันลอก
มีสีทารถด้วยเหรอ
โอ้ มี มีทุกอย่าง ตู้เย็นก็มีเครื่องซักผ้านี่ไง
อืม
บาร์บีคิวเห็นไหม
อ๋อ
กองอยู่หน้าเต็มไปหมดเลย
อืม
เนี่ย เราก็จะมาทาสีเอา
เอ้า
มันมีสีทาบ้านไง
สีทาบ้าน
เราก็เลยจะเอาสีนี้แหละไปใส่สี
สีพ่นสีพ่น
ใช่เอาเป็นเล็กๆค่ะ เพราะว่าของเรามันนิดนึงไง
อืมไปไปดูกันเขามีอะไร
เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะว่ามีอะไร
อืมไป
เลยค่ะ
เอาคุณนายสีอยู่แถวนี้เหรอ
ค่ะแผนกสีอยู่ตรงนี้ค่ะ
แผนกสี
ใช่เนี่ยมีทุกสีเลยแต่นี่เป็นสีแบบสีทาบ้าน
อันใหญ่โต อ่าสีพ่นเราอยู่ข้างหน้าอ่า
ทารถ เออ แต่ของเรามันเป็นแบบ
ทาทาไม้
เราเคยมาซื้อ
นี่นี่สีเขาใส่ห้องขังไว้
ใช่
เขาขังไว้เพราะเขากลัวเด็กมาซื้อไปพ่นเล่นไง
อ๋อ
นี่สีพวกนี้เดี๋ยวเราจะเอา
อ้าวเรานึกว่าเป็นแบบกระป๋องที่ใส่น้ำมัน
กระป๋องนี่นี่กระป๋องนี่เขาเปิดไว้แล้วเนี่ย
เออกระป๋องเล็กๆไง
นี่นี่เดี๋ยวเรา เราถ่ายรูปมาด้วยหกเหรียญอืมหกเหรียญ
ใช่ นี่แหละค่ะที่เราจะไปแต้มรถเรา
อืมไปพ่น
นี่ไงสี
อืมใส่พวกนี้
ของเรามันสีอะควันบุหรี่
เออเดี๋ยวเราเลือกเอา
สีเทา
นี่แหละครับประมาณหกเหรียญ
หกเหรียญประมาณนี้แหละค่ะ
กระป๋องหนึ่งอืมกระป๋องหนึ่ง
เอ้าเรานึกว่าเป็นแบบกระปุกแล้วเอาไปแต้มเอาพู่กันแต้มไง
ไม่ใช่ไม่เราเราเราพ่นทั้งหมดเลยเพราะเราดูแล้วเมื่อเช้าเนี่ยพ่นแล้วมันจะสวยกว่า
อ๋อ อ๋อโอเคนี่ไงเกร
นี่แหละครับ อืมเดี๋ยวเราเลือกสีกัน
สีเราใช้แบบนี้แหละ
นี่ครับแผนกสีอยู่ตรงนี้ร้านใหญ่โตครับเดี๋ยวเราเก็บภาพมาฝากให้ดู
ยักษ์ใหญ่นะคุณพงษ์กี่กี่อันยักษ์ใหญ่ของอเมริกาเท่าไหร่อันดับสามใช่ไหม
โอ้อันดับอันดับสี่นะ
อันดับสี่ใช่ไหม
ในในอเมริกาเป็นร้านยักษ์ใหญ่
ในอเมริกายักษ์ใหญ่มาก
มีทั้งหมด กี่สาขา
เท่าไหร่นะทั่วแล้วสิบเอ็ด
ทั่ว สิบเอ็ดร้านสุกี้สิบเอ็ดสาขาทั่วประเทศนะทั่วประเทศมีสามพันสาขา
สิบเอ็ด มันมีเฉพาะพวกอเมริกาอเมริกาเหนือแคนาดาแล้วก็เม็กซิโก
อ๋อ
ไม่ไปที่เอเชียนะคะ
จีนจีนไม่ไป
ไม่ไป
โอ้โห
ประเทศไทยก็ไม่ไป
อืม
นะคะคุณอย่าไปดู
ฝามันฝามันเป็น
ฝาเออตรงฝาแล้วต้องดูตรงฝา
โอ้มันวับเลย
ว่ารถเราจะเป็นแบบไหนที่ได้
อืมมีหลายสีครับ
อุ้ยอันนี้คล้ายๆอุ้ยนี่เลยค่ะ
อืม
ใช่เลยสีนี้เลยค่ะ
สีสีทองเหล็กทอง
สี metallic ค่ะ dark steel
อ๋อ
ใช่
อืม
metallic dark steel เนี่ยค่ะสีทองแล้วมันเลื่อมๆไง
อืม
เนี่ยเนี่ยค่ะ
อืม
ใช่เลยค่ะรถอุ้ยรถเราได้สีแล้ว
โอ้ ไปพ่น
รถเราจะเป็นรถใหม่แล้วนะคะ อีแก่เราค่ะ <laughs> จะเป็นรถใหม่ในทันตานะคะ
<laughs> พ่นกระบะพ่นกระบะมัน
ใช่พ่นมัน
อ่าจัดไปเท่าไหร่เท่าไหร่คุณนาย
ตัวนี้เหรอคะ
เก้าเหรียญ
วันนี้แพงหน่อยสิบเหรียญ
อืมสิบเหรียญ
สิบเหรียญบวก tax แล้วก็ประมาณสิบเหรียญค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อืม
เรายอมลงทุนค่ะเพราะว่าเราใช้งานเขาคุ้มค่า
อืมจัดไป อืมไปเสริมสวยให้รถหน่อย
ใช่
เอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพาไปดูอะไร
ไปดูอ่ะกระเบื้องกระเบื้อง
กระเบื้องกระเบื้องกระเบื้องนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอ๋อเลี้ยวขวาคุณนายขอโทษนี่แผนกกระเบื้องครับขายเป็นตารางฟุต
นี่
อืมเป็นไม้ก็มี
นี่เราชอบแบบนี้ค่ะ เดี๋ยว
อ๋อ
เรามีโครงการนะคะคุณรัชพงศ์เรามีโครงการว่าจะเปลี่ยนพรมบ้านเราตอนนี้มีห้องอยู่สามห้องที่เป็นพรมแล้วเราไม่ชอบเพราะมันสกปรก
อืม อืม
เราก็เลยจะเปลี่ยนรื้อพรมออกแล้วก็จะเอาเป็นไม้เราชอบแบบนี้สไตล์แบบนี้แต่ว่าสีเข้มกว่านี้หน่อยนะ
เป็นไม้ ตอนนี้ข้างนอกเราเราปูเป็นเอ่อกระเบื้องเซรามิก
เออ กระเบื้องไป กระเบื้องเราก็ไม่ชอบเซรามิกก็ไม่ชอบ
อ๋อเราปูเองเราซื้อจากที่นี่แหละครับเราซื้อไปปูเอง
เราชอบแบบเป็นไม้สี
นี่แผนกพรม
สีน้ำตาลอ่ะ
อืมแผนกพรมแผนกกระเบื้อง
เราชอบ
อ๋ออันนี้เป็นอ๋ออ๋อ
เป็นอ่าเป็นเซรามิกใช่ไหม
อืมไม้อัดไม้อัด
เออเราไม่ชอบเราชอบแบบ
แกะแกะแกะ
เราชอบสีสว่างหน่อยอ่ะ
อืมอืมมีหลายสีหลายแบบ
เออเพราะว่าเดี๋ยว
เนี่ยข้างบนเขามีตัวอย่างให้ครับ
เรารอให้ลูกย้ายออกนะ
อืมมีตัวอย่าง
นี่นี่ ห้องนี้ก็ไม่ชอบมันไอ้นี่ไป
อืมซ้ายมือซ้ายมือสวยเนี่ย
สีสว่างหน่อยนี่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 สไตล์แบบนี้เราชอบนี่สีแบบเนี้ย
เออนี่ครับ อ๋อเป็นไม้ครับเป็นไม้นี่
เนี่ยเราชอบแบบนี้ค่ะ
ซื้อก็ไปใส่เนี่ย
สีนะสีมัน
ไปปูปาเก้ปาเก้ปลอม
แต่ว่าเราต้อง เราต้องเอาคุณภาพอีกทีนึงว่าแบบไหน
อืมปาเก้ปลอมก็ไม่แพงครับ
ใช่แบบนี้แหละที่ชอบเนี่ยสีอย่างเงี้ยชอบ
อืมลายไม้ไม้สวยนั่นน่ะลายเมืองไทย
เนี่ยสีแบบนี้เลย
อืมอืม
ลาย
สะอาดเนาะ
เออเราไม่ชอบสีมืดๆแบบนั้นไม่เอา
อืมโอเค
สว่างโอ้ยนู่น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 สีนู่นน่ะ
คุณนาย อ๋อลายลายคล้ายๆลาย
เออนั่นสีนั่นเลย
ลายขัดกัน
ใช่ชอบ
อืม
เรามาดูไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะจะเปลี่ยน
เอาพาวนไปดูอะไรหน่อยขวามือซ้ายมือร้านมันใหญ่โตครับใหญ่โตมาก
มันมีทุกอย่างนะคะมีพรมนะคะ
มีทุกอย่าง ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลี้ยวซ้ายดีกว่า
เราใช้เป็นไม้
เป็นไม้เป็น countertop เป็นสารพัดอืมนี่เป็นหิ้ง
อ๋อนี่เขามีลงเลื่อยด้วยนะ
นี่ลงเรื่อยใช่ใช่ทางนั้นไปดูลงเรื่อย
เสียงเสียงลงลงเลื่อยไหม
อืมเขาตัดให้เขาตัดให้
สั่งที่เลยเขาสั่ง
<laughs> ซื้อเสร็จเขาตัดให้
เราเรียกว่าลงเลื่อย
ให้ลงเรื่อยนี่กระเบื้องเซรามิกเดี๋ยวไปดูก็เราก็เคยให้เขาตัดให้เนาะ
นี่อะไรก็จะเป็นแบบพวกไงซิงค์ไง
เอง
ซิงค์
อุปกรณ์ห้องน้ำอุปกรณ์ห้องน้ำเออนะโอ้นี่เนี่ยไปดูซอยนี้แป๊บหนึ่งเนี่ย
เข้าไปใส่เลย อาบน้ำ สำหรับแบบว่า ตัว ห้องในห้องเลย
เก็บของ
พวกนี้
เป็น cabinet
ใช่ยกไปเลยค่ะไม่ต้องสร้างนะคะ
เนี่ย
เนี่ยยกไปใส่เลย
สำเร็จรูปอ๋อนี่ไงที่ซิงล้างหน้าเนาะ
ยกมา ใช่
ก็ไม่แพงสามร้อยกว่าเหรียญเป็นเซ็ต
อันนี้เห็นไหมเป็นลายเห็นไหมเป็นลายคล้ายๆพวกเออ
อืม หินอ่อน
เออเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
นี่
สวย
เป็นลายอ๋อนี่สำเร็จรูป
สวยจังเลยอืมสะอาดเนาะ
อืมสองร้อยกว่าเองไม่แพง
อันล่างก็สวยสีขาว
อืม
ขาวมันสะอาดดี
อืม อ่ะไปทางโน้นมันมีเครื่องใช้ห้องน้ำหนึ่งนู่นฝักบุ้งฝักบัว
ซิงค์เหมือนกัน
ซิงครับสามร้อยกว่าเหรียญ
มีบ้านเราแบบนี้บ้านเรามีแบบนี้เลย
รุ่นเก่าเออใช่
ใช่รุ่นเก่า แต่เราชอบสีขาวมันสะอาดดี
โอ้ฝักบัวสารพัดฝักบัวคุณนาย
ฝักบัวบ้านเราก็ต้องทำแล้วนะเนี่ยซื้อไปใส่ให้เรานะ
สารพัดฝักบัว แบบดีก็ร้อยกว่าเหรียญ
เตียงนอนก็มีพรม
ผม เอ่อยี่ห้อ ดูกันเองครับ อันนี้พวกนี้ก็
ของเรานี่มันอันนี้ฝักบัวธรรมดา
อันอันนี้เป็นเป็นไอไอ ซิงค์
อ๋อนี่เป็น
ในซิงค์ห้องครัว
เราฝักบัว
ฝักบัวก็มีพรมก็มีสารพัดตู้เย็น เนี่ยเครื่องซักผ้าคุณนายมาทางนี้ อ่านี่ฝักบัวหัวฝักบัวสารพัดเลยครับ
อืม
นี่เครื่องซักผ้าตู้เย็น
นี่ตู้เย็น
อ๋อนี่
อ๋อนี่ตู้เย็นข้างล่างนะใช่ข้างล่าง
ตู้เย็น ตู้
นี่ค่ะ
ตู้แช่ตู้แช่
ตู้แช่ข้างล่างค่ะ
ตู้แช่แข็งเก็บไว้ในโรงรถ
เออเก็บไว้ในโรงรถจะเป็นแบบนี้เออใช่
สองร้อยกว่าเหรียญอืม
พวกอย่างนี่ไงเตาแก๊สค่ะ
เตาใหญ่เป็นพันเหรียญ
โอ้โห
เตาแก๊สใหญ่
เตาแก๊สรุ่นใหม่
อืม
เราก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่เมนูลงอยู่
พันสี่อืม
พันสี่นะคะ
เก็บเงินเปลี่ยนอันนี้ตู้เย็น
นี่ก็เป็นตู้เย็นค่ะ
ตู้เย็นสแตนเลส
ของซัมซุง
ซัมซุงพันเก้า โอ้ใหญ่แม่ไปยืนคู่ตู้เย็นที่ตู้เย็นที่นี่ประมาณนี้เนาะ
เป็นเป็นเป็นตู้ผ้า
ตู้ผ้า
อืม
เมืองไทยมีเล็กอันนี้ที่นี่เขาใช้ใหญ่กัน
อันนี้มันจะเป็นไซส์มาตรฐานนะ
ใช้มาตรฐานของที่นี่แหละ
ใช่ใช่แล้วก็อ่าอะไรนะไมโครเวฟ
ไมโครเวฟตู้เย็น พันกว่าพันแปด
นี่พันแปด
อืม
โอ้สวยจังเลย
อืมสแตนเลส
เป็นสแตนเลสเลย
อืม
เดี๋ยวนี้เขาจะมีช่องแช่ข้างล่างแล้วนะคะ
อืมช่องแค่ข้างล่าง
ไม่มีข้างบนแล้ว
ดึงมาสิมีอะไรมั้ง
เนี่ยค่ะ
อ๋อช่องแค่
เนี่ยช่องแช่ข้างล่างอืม
อ๋อ โอ้ใหญ่โต
ง่ายอืม
ใส่ไปเลย
อุ้ยสแตนเลสเออ
มันดึงเข้าไป มันดึงเข้าไป
ทั้งนั้นเลย
อ๋อ เก้าร้อย
เราอยากได้เตาแก๊สนั่นแหละ
เตาแก๊สแช่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกัน
บ้านเราเตาแก๊สมันรุ่นเก่า
รุ่นเก่าใช่เราบ้านเรารุ่นเก่า สารพัดเลยครับ นี่เตาแก๊สแบบ ธรรมดาก็มี
เงิน
แปดร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย จัดไปมีหลายแบบครับ อืม หัวเล็กหัวใหญ่ตู้เย็นสารพัดจะตู้เลยครับ
เออตู้เย็นไว้โชว์
ตู้เย็นเยอะ
สแตนเลส
สแตนเลสพันกว่าเหรียญ
ของอเมริกายี่ห้ออะไรคุณนัทพงศ์
มันก็มี จี อี
ไม่อีกอันนึงที่คุณบอกว่าเป็นยี่ห้อของอเมริกา
อันนี้ จี อี ครับ
นี่
แอล จี
มันจะมีอันนึงที่ เคยบอกว่าเป็นของอเมริกาเลย
แอล จี จี อี อืม
ซักผ้า อี จี
เครื่องซักผ้าเจ็ดร้อย
อืม
ที่ลูกเพิ่งถอยไปใหม่
อืม
อันนี้สี่ร้อยอันนี้ยี่ห้ออะไรคุณนาย
อี จี ค่ะ
อี จีอ๋อ
อี จีของดี
อีจี เจ็ดร้อยเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าก็มีครับ ประมาณนี้แหละสามสี่ร้อยเนี่ยทางนี้ที่
อ๋ออันนี้ก็มีเครื่องอบผ้าแต่ยังอยู่ไม่เห็นกันเออดีจังเลยอ่ะ
มันเป็น stack มันเป็น stack พันพันหก
นี่ไงอันนี้เป็นเครื่องอบค่ะ
เครื่องอบ
ใช่เป็น stack เลย
อืมพันหก
ไม่ต้องกินเนื้อที่ไง
ใช่ใช่
เนาะ
ประหยัดเนื้อที่
แต่บ้านรุ่นใหม่มันไม่มีแล้วไงก็ต้องเป็นบ้านรุ่นใหม่อันเนี้ย
อืม อืมใส่บ้านรุ่นใหม่นี่ครับ
เออเป็นบ้านรุ่นใหม่ของเรามันบ้านรุ่น
เครื่องซักคือนี่ข้างบนนี่เต็มไปหมดเลยสองอัน
เออ
ซักกับอบนะเป็น stack
อ๋อ
เขาออกใหม่
อันนี้คือเครื่องอบนะคะ
เครื่องอบข้างล่างเป็น
เวลาเราซักผ้าเสร็จเราก็มาอบเพราะบ้านเราจะใช้ตากไง
อืม อืมใช่
แต่ที่นี่เราใช้อบเลยเสร็จ
เครื่องอบใช่ใช่บ้านเราตาก
แล้วก็จะแห้งออกมาเลย
ที่นี่อบแห้งออกมาเลย
ใช่แล้วก็ไปเก็บใส่ได้เลย
อืม โอเคครับ
อ่ามุมนี้ก็จะเป็นมุมเครื่องล้างจานนะคะจะเป็นหลายยี่ห้อ อี จี นะคะ
บ้านเราก็ล้างมือ
เขาคือล้างจานเนี่ยเขาต้องเอาเศษอาหารออกก่อน
แล้วก็ใส่เข้าไป
เศษกวาดทั้งหมดเลยนะแล้วเขาก็เอายัดใส่เข้าไป
อืม อืม
เนี่ยค่ะ
เป็นช่อง
ยัดใส่เข้าไปของบ้านเราก็มีเราก็ล้างอย่าง ไม่ค่อยได้ล้างอ่ะ
ๆเป็นมาตรฐานมีทุกบ้านที่นี่
มาตรฐานใช่
ที่นี่มีทุกบ้าน
มันต้องมีติดบ้านอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็
อืม ซื้อบ้านทุกหลังมันต้องมีแบบนี้
มันต้องมีค่ะ
อืม
ตู้เย็น เครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องล้างจานเตาแก๊ส
อืม เตาแก๊ส เตาแก๊ส
มันต้องมีมันจะเป็นล็อกๆให้ไว้เลย
อืม โอ้โห ตู้เย็นนี่ตู้เย็นรุ่นเก่าเนาะนี่นี่เก่านิดนึง อันนี้ก็ไม่แพงหกร้อยเจ็ดร้อย
หกร้อยเออไม่แพงนะ
อืม ไม่แพงเจ็ดร้อยเหรียญ
ใช่มันมันไม่ใช่สแตนเลสไง
นี่ ไม่ใช่ standard
ถ้าสแตนเลสมันจะแพงกว่า
เปิดดูซิสักอันที่ไอ้นี่สิ
โอ้ยอันนี้อันนี้ถูกนะ
อืม
หกร้อยถูกแล้วเนี่ย
เปิดดูซิข้างในคุณนาย
อ๋ออันนี้มันมีที่แช่ข้างบนไงมันไม่ใช่ข้างล่างมันเลยถูก
ใช่ครับมัน อืม
นี่ไง
อืม
เออถ้าถ้าเป็นไอ้ข้างล่างเนี่ย
อืม
มันจะแพงสองพันอืม
อืม อืม อืม
อันนี้เป็นที่แช่ข้างล่างเออมันถึงถูกไง
อืม อืมหกร้อย
ใช่มันถึงถูกถ้าเป็นที่มีมีที่เป็นอ่าตู้แช่อยู่ข้างล่างอะแพง
โอ้ร้านใหญ่โต พาไปดูลงเรื่อยหน่อย เห็นพูดลงลงเรื่อย
ลงด้วยมา
ใหญ่โตครับมีทุกอย่างประตูก็มีเนี่ย
ประตูบ้านเหรอ
ประตูบ้าน
อ๋อ
ลงรถเครื่องซ่อมลงรถ นี่ประตูบ้าน
นี่อะไรอ่ะ
ประตู
ประตูอ๋อ
อ๋อประตู patio ไง
เออเออเออ patio
patio ประตูกระจกเนี่ย สั่งได้มาสั่งที่นี่ได้เครื่องซักผ้ากองเต็มไปหมดครับ นี่สารพัด นี่ประตูหมาก็มีคุณนายมาดูประตูหมาเนี่ย
เออเราอยากได้ไอ้ไอ้อันนั้นหมาไง
เนี่ยประตูหมาเนี่ย
อันนี้ประตูหมาค่ะบ้านเรามันไม่ได้ทำแบบประตูหมาไง
เออต้องเจาะเนี่ยเจาะให้เขาเนี่ย
มันต้องเจาะอืม
เจาะให้เขาสำหรับเข้าออกหลังบ้านได้เออเข้าใจทำกันนะ
เออ เออของเรามันต้องโอ้โห
ร้อยกว่าเหรียญ
นี่อันนี้อันนี้ใช้ใช้อย่างนี้
อืมอืมอืม
อันนี้เป็นโรงเลื่อยนะ
นี่แผนกไม้ขายไม้ทุกอย่างครับนี่ตรงไปอีกล็อกหนึ่งคุณนาย
มันจะเป็นอีกล็อกนึงล็อกเลื่อย
อืมเป็นไม้ ไม้หน้าสามหน้าสี่สารพัดจะหน้าเราเอาไปทำอะไร
คุณรัตพงศ์จะโดนไม้หน้าอะไร
ใช่หน้าเนี่ยคนนั้นผมก็เคยมาซื้อเนี่ยทำหลังบ้านทำโน่นทำนี่
นี่ไงโรงเลื่อยอยู่แถวนี้
ถ้าคน เนี่ยไปเดินไปมันก็จะเป็นลงเรื่อยนี่ครับ
เนี่ย คือบางทีเขาออกแบบมามันไม่ได้มาตรฐานก็จ้างเขาตัดไปเลยนี่
อืม เออคนมาตัด อืม นี่ไม้ ไม้หน้าเล็กหน้าใหญ่ไม้ชิ้นหนึ่งก็อย่างชิ้นนี้ก็ยี่สิบห้าเหรียญ เนี่ย อ่าสี่คูณหก คือเนี่ยครับ ไม้ใหญ่ อันนี้สามสิบเอ็ดเหรียญชิ้นหนึ่ง ได้กลิ่นไม้เลยครับเนี่ยลงเลื่อย หอมไม้ เออนี่ครับมีทุกอย่าง นี่แหละครับที่ตัดเขาก็จะตัดตรงนี้แหละ
อืมนี่ไงคะลงเรื่อย
นี่ นี่ก็เลื่อยเหมือนกันเนี่ย
เนี่ยค่ะเขาจะเป็นสายพาน
เออ
เนี่ยค่ะแล้วเขาก็จะตัดเอาตรงนี้
อันนี้ก็ใช่เนี่ยเนี่ยเขาจะยกลงมาตัดเนี่ย
อ่าใช่
จะดูดฝุ่นออกไป
นี่ค่ะลงเรื่อย
ลงเลื่อย ลงเลื่อยเมืองนอก
วันนี้ไม่มีไม่ทำงาน
ไม่ทำงานเมื่อกี้ดิเออไม่มีอะไร
ไม่มีออเดอร์ เออเขาก็เลยไม่ทำเห็นไหมคะ
ไอ้พวกไอ้
ไม่ไม่แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยจะเงียบๆหน่อย
เครื่องก่อสร้างบ้านก็ประมาณนี้นะครับ
เป็นแผนกไม้นะคะ
แผนกไม้ถ้า
ไม้นะคะ
ซื้อไม้สำเร็จรูปไปไปตัด
ไม้หลายชนิดเลยค่ะหลายขนาด
ไปตัดเอาอันนี้นะคุณนายอะไรรู้ไหม
อ๋อนี่ที่
นี่เศษมัน
เศษมัน
เราเคยซื้อ
ถูกนะ
ได้ถูกมาก
เฮ้ยถูกมากเนี่ยค่ะนี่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 เราไปซื้อไปใช้โอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ off
อืม
ดูสิคะ เนี่ยมันถูกมากเลย
เนี่ยอันนี้ไปทำม้านั่งได้นี่อันใหญ่ๆเนี่ยเนี่ยอันใหญ่ๆนี่
ใช่ คุณณัฐพงศ์เคยซื้อไปทำม้านั่งเนี่ย
อืมเนี่ยเรามาเอาตรงนี้แหละเราไปตัดเอง
ใช่ เนี่ยแล้วมันขายถูกมากไม่กี่บาทเองนะเคยซื้อไปเท่าไหร่นะไม่กี่บาทไม่ถึง
ท่อนนี้นะคุณนายท่อนนี้เบลอ ไม่กี่บาท
เท่าไหร่
ชิ้นหนึ่งสองสามเหรียญ
เออใช่เนี่ย
มันลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เนี่ยเขาจะใครใครเป็นช่างนะคะเนี่ยมาซื้อไปทำได้โต๊ะเก้าอี้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ทำได้
เราเคยเห็นอ่าอาจารย์ที่วัดอ่ะ
อืม
เขาเอาไปทำเก้าอี้ม้านั่ง
ใช่ มาพวกนี้ไปตัดเอาเลื่อยตัด้ซอยๆเอา
โอ คนที่เขามีความสามารถที่สามารถทำได้ไงเขาเอานี้ไปไปทำอ่ะ
อืม ใช่ใช่ไม่ต้องไปซื้อเต็มราคา
นี่เลยเนี่ยค่ะ
อืม
ใครอยากจะทำขายก็มาซื้อได้นะคะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
คิวไม้คิวไม้สารพัดนะครับ นี่ประตู
นี่ไงสารพัดประตูเลย
มาประตูบ้านนะครับประตูบ้านประตูอะไรเนี่ยมาเอาตรงนี้ครับมาเปลี่ยนเอง
เนี่ยประตู
ประตูกระจก
โอ้นี่เป็นประตูที่ว่า
ประตูมุ้งลวด
ลวดแล้วก็ประตูหน้าบ้านนะเราอยากได้แบบนี้นะ
อืมประตูมุ้งนะว่า เออ ทางโน้นมีตัวอย่างเยอะ
แล้วเราอยากได้เลยรู้ไหม
อืม
ไอ้เหล็กที่ป้องกันหน้าบ้านไง
อืม
เออ
เป็นบาร์
เป็นไม่ให้คนเข้ามาหา
อืมนี่แผนกประตูครับ แผนกเครื่อง
สายยาง
ปั๊มสายยางพวกต่อท่อ
นี่ไงสายยาง
พวกต่อท่อ
ไอ้พวกสปริงเกอร์
พวกเหล็กอืม
อืม
สารพัดครับ นี่แหละครับเป็นล็อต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  เกี่ยวกับการสร้างบ้านครับ
สร้างบ้านทุกอย่างเลย
เออมาเอาได้เลยมาเอาที่นี่ นี่ทับน้ำ
โอ้นี่นี่นี่ห้องน้ำค่ะ
เนี่ย ที่อาบน้ำสำเร็จรูปยกไปตั้งที่บ้านเลยครับเนี่ย
ใช่ยกไปตั้งเลย
สองร้อยแปดสิบเก้าเหรียญ
อืมอันนี้เป็นรูระบายน้ำ
อ่ารูระบายน้ำมีที่ใส่สบู่ยาสีฟัน
โอ้
อ่าสำเร็จรูปไป
ใช่
จัดไป
จะเป็นแบบกระจกก็มี นี่ชักโครกค่ะ
ชักโครกฝาส้วม
สารพัดเลยค่ะ
<laughs> มีหลายฝานั่งแล้วมีความสุข
ที่เราไปเจอที่เรา เออ
นี่คุณนายนี่
นั่งแล้วนั่งแล้วมีความสุขนะคะ
อืม
ถ้าใครนั่งแล้วไม่มีความสุขมันไม่ใช่นะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรปลดทุกข์ <laughs> ใช่เขาเรียกว่าปลดทุกข์ค่ะ
ไม่ใช่ฝาปิด ที่ปลดทุกข์ไม่ใช่ปลดสุข อืม อืมอืมเจ็ดเหรียญฝาปิด
โอ้สุขไม่ต้องไปปลดมันเพราะว่าสุขมันดีอยู่แล้วอันนี้คือที่ปลดทุกข์ <laughs> เดี๋ยวเรานั่งก่อนนะปลดทุกข์
เออ ได้ปลดทุกข์
<laughs> โอ้ยมีความสุขละ
<laughs> นี่เป็น ส้วมครับ ยี่ห้อ หลายยี่ห้อยี่ห้อนี้ก็โอเค สามร้อยก็มีสองร้อยก็มี ถูกๆก็มีครับด้านซ้ายก็เป็นซิงค์ครับ อ่างล้างหน้าไอ้ซิงค์ในโรงครัวสามร้อยกว่าเหรียญเป็นสแตนเลสก็ไม่แพงไม่แพง ไม่ถือว่าแพงเก้าสิบเก้าก็มีไม่แพงครับ ถ้าพูดถึงประโยชน์ใช้สอยที่มัน จะให้กับเราเนี่ยก็ถือว่าไม่ถือว่าแพงอันนี้แพงไม่แพงก็ต้องซื้อแหละครับเพราะส้วมจะเป็น เก้าสิบเก้าก็มี ที่บ้านเราก็สองสามปีเปลี่ยนทีนึงครับ ก็ไม่แพง ไม่แพงเพราะมันทนอยู่ของพวกนี้สามสี่ปีเปลี่ยนทีนึง ร้อยร้อยเก้าเก้าแล้วแต่ขนาดครับเล็กใหญ่ไซส์ไม่เหมือนกัน
นี่พวกไอ้พลาสติก
อ๋อ
กล่องใส่ของ
คอนเทนเนอร์ที่ใส่ของ
เออกล่องใส่ของพวกของที่เราจะเก็บไว้ใน garage อย่างเงี้ยอ๋ออันนี้เป็นเป็นหญ้าเทียม
อืม ยาปลอมยาปลอม เยอะมาแล้วเริ่มมาแล้วเนี่ย
อุ้ยชอบ
เริ่มมา
ชอบหญ้าเทียม
หญ้าเทียมเริ่มมาแล้วครับขายเป็นฟุต
โอ้ โอ้
ฟุตละห้าสิบหกสิบห้าเซน
เนี่ยถ้าใครไม่อยากรดน้ำต้นไม้
<laughs> แต่เขียวเหมือนกัน
ใช่
เขียวทั้งปี
เราก็ไอเดียดีนะอยากให้เขียวใช่ไหมไม่ต้องเสียค่าน้ำเอานี้ไปปลูก
เอานี้ใส่ หญ้าเทียม
จบ
อ๋อ
โอ้
เริ่มมาเยอะแล้วระยะหลังเนี่ยเนาะอืม
ใช่ เนี่ย โอ้ดีจังเลย
มีสารพัดครับ
เออ
อันนั้นก็เป็นไฟ
อันนี้จะเป็นพรมค่ะ
พรมอ่าพรมมีหลายพรม หลายแบบ ผ้าเช็ดเท้า
พรมน้อย
อืม มี
อันนี้ก็ที่วางในรถ
มีหลายล็อกครับข้างหน้าเป็นหลอดไฟคุณนายโคมไฟใครจะไปเปลี่ยนโคมไฟมีเครื่องดูดฝุ่น
อ๋อเครื่องดูดฝุ่น
ดูดขนหมา
รู้สึกว่าเครื่องดูดฝุ่นตัวนั้นจะโคมนี่ไม่เคยไม่เคยนี่โคมไฟ
อืม โคมไฟ
หลากหลายมาก อุ้ยอุ้ยนี่เป็นเป็นรูเป็นไม้
เหมือนข้องนะเหมือนสุ่ม
เหมือนสุ่มเนาะ มันสุ่มบ้านเราอะ
เออสิบเก้าเหรียญ
เดี๋ยวจะไปวางปุ๊บแล้วก็จับปลาเราเคยทำนะสมัยเด็กๆอะแล้วเขาก็จะมือล้วงล้วงล้วงเข้าไปว่าได้ไหมเห็นไหม
อืม เออ ใช่ใช่ ใช่ใช่
แหมนึกว่าเราทำไม่ได้เหรอ
อ๋อนี่ระบบ
โอ้นี่
พัดลม
ระบบแสงไฟอุ้ยตรงนี้แค่ถ่ายก็สวยนะเนี่ย
อืม
แสงไฟ
แสงไฟโอ้โหไฟแสงสีสวยสวยสวย
สวยเนาะ ว้าว นิ้วนะคะท่านผู้ชม
อ๋อวัดเป็นนิ้วเหรอ
อ่านั่นไงคะห้าสิบสี่ไซส์ไงไซส์ห้าสองอันเล็กถูกไหมคะแล้วก็เป็นห้าสิบหกใหญ่สูงสุดรู้สึกจะเป็นหกสิบค่ะ
ห้าสิบสองหกสิบนิ้ว
นี่ไงหกสิบนิ้วเห็นไหมคะชามิ่ง
โอ้อ๋อมันยาวความยาวหกสิบนิ้ว
ใช่ใช่เนี่ยค่ะ
โอ้แล้ว
ความยาวของใบพัดของมัน
เอาเห็นเมียเรียกแวบๆ โอ้อันนี้หลอดไฟ
ไฟสวย
โอ้โห อยู่ท่ามท่ามกลางแสงสีเลยเนี่ย
ว้าว
ว้าวเลยเนี่ย โอ้โห มีสารพัดเลยเนาะ อ๋อนี่มันข้างฝาพวกข้างห้องน้ำ ดูที่ราคาแจ่มๆดูที่ราคาเก้าสิบเก้าเหรียญ อ๋อได้สามอันนี่ไปใส่ห้องน้ำเนาะ อือหือ มีหลายแบบสวยมาก อ๋อนี่ประเภทในห้องน้ำห้อง อะไรก็ได้ครับพวกโคมไฟพวก แบบนี้ก็มี โอ้ สารพัดเลย แบบเล็กก็มี โอ้ ร้านนี้โคมไฟเยอะครับ เต็มไปหมดเลย ทางโน้นก็มี ชอบแบบไหนเลือกเอาครับเนี่ยประเภทคล้ายๆหน้าบ้าน หลังบ้านหน้าบ้านเป็นโคมไฟ แบก ใช้กำลังอันเนี้ย
อ๋อเครื่องเอ่อทำความสะอาดไอ้เอ่อใบไม้ไงเครื่องเป่า
อืมเป่าเป่าเครื่องเป่าเครื่องเป่า
เครื่องไอ้ใช่เครื่องเป่า
พวก landscaping พวกอะไรแถวนี้
อ่า landscaping
อ๋อนี่ของหนักครับพวกเครื่องยนต์
เออ
เนี่ยเครื่องตัดหญ้าเนี่ยสมัยก่อนคุณณัฐพงศ์ก็เอาไปตัดเนี่ย
เนี่ยเออ
สารพัดเลยเป็นซอยตัดหญ้าอืมเครื่องเป่าครับ
อ๋อเครื่องเป่าเวลาเขาตัดหญ้า
เนี่ยยี่ห้อนี้ก็โอเคเนี่ย ตัดใบไม้เนี่ยแผนกสวนหย่อมตกแต่งเนี่ยได้สำหรับใส่เครื่องตัด นี่นะครับมีทุกอย่างสารพัด สีมันจ้าบดียี่ห้อนี้โคบี้เนี่ย
นะ
ไม่ใช่โคบี้ยี่ห้อเลยนะ ลีโอบี้เนี่ยยี่ห้อนี้ดังอืมเนี่ย
ยี่ห้อดีเหรอ
ยี่ห้อประจำเขามีสีของเขาเนี่ย สีประจำเขาเขียว
อืม สีเขียวเหรอนี่ไงอีกอันนึงยี่ห้ออะไรนี่
เออ
Black Decker เนี่ย
เออ Black Decker โอเคยี่ห้อของอเมริกาเนี่ยโทโร่นี่ยี่ห้อดังเนี่ยถ้าเป็นโทโร่ในของดีเลย
อ๋อ อ๋อโทโร่
อืมโทโร่นี่ยี่ห้อดีมาก อืมอุปกรณ์เขาเยอะ โอ้สารพัดจะมีข้างหน้าเป็นบาร์บีคิวมั้งอุปกรณ์บาร์บีคิว อืมเนี่ยซ้ายมือคุณนายพาไปดูบาร์บีคิวหน่อยสิ เขาชอบย่างบาร์บีคิวคนที่นี่กัน ทำบาร์บีคิว สารพัดจะทำกัน ปิ้งย่างโอ้ขวาน อ๋อ
ระวังนะจะเจอขวานนะคุณณัฐพงศ์ระวังตัวให้ดีนะ
ใช่ ใช่เจอทุกอย่างโอ้
ขวานเลยนะ
อุปกรณ์ตัดมงตัดไม้ค้อนทุบ
อืม ขวานทุบ
โอ้โหดูคุณนายค้อนนี่เท่าไหร่ยี่สิบเก้าเหรียญหนักไหมดูสิเนี่ยอันล่างสุดนี่
ไหนอันล่างสุดเหรอคะ
แบกไหวไหม
ยี่สิบเก้าค่ะหนักนะ
หนักใช่ไหม
เออหนัก
โอ้ขวานก็มี อ๋อ เอาน้ำยาฉีดฉีดไอ
อ๋อ
ฉีดเนี่ยบ้านเรามีเนี่ยที่ฆ่าพวกเนี่ยฆ่า
อ๋อใช่ทำทำที่นี่นี่เพราะว่าเวลาหน้าร้อนมานะคะเราต้องฉีดพวกแมลงอะค่ะ
อืม พวก แมลงแมลง แมลงเยอะมาก
ใช่ หน้าร้อนอะมันจะมาหน้าร้อน
พวกหญ้านี่ขจัดกำจัดหญ้าก็มีเนี่ยพวกกำจัดแมลง
นี่ไงที่ดักหนูคุณณัฐพงศ์
ที่ดักหนู
ใช่
ไม่ work หรอก
เออ
เลี้ยงแมวดีกว่า
Top Cat
<laughs> ที่ดักหนูก็มี
ตาย
พวกพวกพวกเครื่องเจาะ
อ๋อ พวกพลูเอาพวกจอบพวกเสียม
อืม
อืมตัด
นี่เครื่องรดน้ำ
อุ้ยบาร์บีคิวมา
ต้นไม้ นี่บาร์บีคิว
มาแล้วค่ะบาร์บีคิว
โอ้บาร์บีคิวสารพัดเลย
สารพัดเลยอันนี้แบบโอ้โห
อลังการเนี่ยเจ็ดร้อย
เออ เจ็ดร้อยอ่ะมันจะมีแก๊สอยู่ข้างล่างค่ะ
แก๊ส
โอ้อันนี้ไหนสแตนเลสอย่างดีเลย
สแตนเลสอันนี้ห้าร้อยหกร้อยยกขึ้นดูสิ อ๋อ เป็นเผาครับ
โอ้มีหลายชั้น
ย่าง เออย่างอะไรก็ย่างไป นี่ครับ
เราอยู่สองคนไม่ไม่หาเรื่องหรอกค่ะ
แผนกบาร์บีคิวเออมันมัน
ธรรมเราชอบธรรมดาง่ายๆ
ต้องมาล้างมาโน่นมานี่อืม มีเครื่องอบ พวกอบ
อืม
ไก่อบอะไร ซ้ายมือเป็นสวนหย่อมคุณนายไปดูพาไปดูสวนหย่อมสิ
ค่ะเดี๋ยวจะมีเป็นต้นไม้ในร่มค่ะ
ดอกไม้ในร่มอ๋อดอกไม้ในร่ม มีขายพันไม้ด้วยคุณนายพันแครอทเนี่ย
ไหน
นี่นี่ขายแตงโมพัน
อ๋อใช่นี่นี่ค่ะ
พันแตงโม
เราไม่สามารถที่จะเอาพันธุ์จากชาติอื่นของประเทศเรามา ที่จะมาใช้ที่นี่นะคะเราต้องซื้อจากของเขาค่ะ
อืม
เออ
ผ่านการพิสูจน์แล้ว
เออเขาพิสูจน์แล้ว
อนุมัติอนุญาตแล้ว
อนุมัติอนุญาต
ข้าวโพดก็มีคุณนาย
ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
น่ะว่าไปโอ้ทางนี้ก็มี
อืม อ้าวก็จริง
มีมีไอ้พวกไอ้มีเยอะนี่
ๆเออสารพัดเลยเนี่ย
โอ้พริกก็มีเนี่ย
เออเนี่ย เราต้องซื้อจากตรงนี้ไปนะคะ
ผักชี
อืม
โอ้คล้ายๆของ
อ๋อนี่ไงคาราไม
อืมผลไม้ไอ้นี่ไอ้ไม่ใช่ผลไม้ขอโทษดอกไม้สารพัดดอกเลยครับเนี่ย
เออ ดอกไม้ อืม
ฉีกซองหนึ่งก็ไปหว่านหน้าบ้าน
เออว่ะน่าทำนะ
อืมนี่ไง
ดอกที่เรามีหรือเปล่า
มิ้นบ้านเรา
ดอกดอกบ้านเราอะ
อืม
ที่เราชอบอะ
นี่ไงไอ้นี่นี่นี่ไอ้
วินคา
snapdragon เนี่ย
เออจะได้ต้นก็ได้ด้วย
ไปหว่านเนาะ
เออ เอาไปไหมเท่าไหร่
มันไม่ใช่ฤดูมันต้องหนาวนิดนึง
มันมีฤดูบอกป่ะ
อืม มันจะอยู่ข้างหลัง
อ๋อ เม็ดมันเท่าไหร่วะเนี่ย
อืม
อืม ดีจัง Snapdragon นะคะ มันจะเป็นช่วงกุมภาค่ะ
ต้นสวยเลยนะ
ใช่สวยมากอืมหน้าบ้านเรา
หน้าบ้าน สองเหรียญเนาะสองเหรียญ
สองเหรียญ
ก็ได้เยอะเหมือนกันนะอืมเอาไปหว่าน
กุมภาอืม
อืม
annual annual นี่ไง
อืมตลอดปี
เออ
ปลูกตลอดปีปลูกได้เรื่อยๆมีโซนของมันอยู่
เออ ใช่
เข้าใจทำเนาะ
เออ ดอกวินโอ้
คุณคุณนาย
อันนี้มันเป็นแบบออร์แกนิกค่ะ
ออร์แกนิก
ใช่
สีทำไมสดสวยจังเลยเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว นี่ออร์แกนิก
โอ้เม็ดพันธุ์ทานตะวัน
เท่าไหร่เนี่ยเห็นไหม ออร์แกนิกมันจะแพงกว่าไหมสองจุดสี่เก้าถ้าไม่ใช่ออร์แกนิกมันเหรียญเก้าเก้าไง
โอ้สอง โอ้
เออ อันนี้แพงกว่า
โอ้คุณนายนี่ถั่วถั่วถั่วม่วง
โอ้ถั่วม่วงมีด้วยเหรอ ว้าว
โอ้ แปลกดีนะ
เม็ดถั่วม่วงบ้านเราเนี่ยสองจุดสี่เก้า
เออ น่าไปปลูกเนาะ
โอ้แต่บ้านเรามันไม่ดีไง
แครอทก็มีแตงกวาก็มี
โอ้ยไม่นี่เราเซอร์ไพรส์อันนี้นะคุณณัฐพงษ์
อืม
เซอร์ไพรส์ไอ้อะไรนะถั่วฝักยาวอ่าอ่าสีม่วงอ่ะ
โอ้ถั่วม่วงเนาะ
โอ้เนี่ยเซอร์ไพรส์นี้นะ
เดินทางมาไกล
ใช่เนี่ย อันนี้เซอร์ไพรส์นี้ในบรรดาทั้งหมดนะเซอร์ไพรส์อันนี้
อืมมีผัก
อืม
นี่
โอ้
ถั่วฝักยาวนี่ไงนี่นี่นี่
อะไรอ่ะ เอ้า
garden bean
อ๋อ bean bean ธรรมดามันไม่ใช่
bean ธรรมดาเนาะ
bean ยาวนี่นี่ดอกอ๋อไม่ใช่
สารพัดเลย
อันนี้เป็นอ่า vegetable
ออร์แกนิก อันนี้แผนกสมุนไพรครับพวก
มีอะไรบ้างสมุนไพรที่นี่อ่ะ
ก็มี
อ่านสิ
โหระพา
อ๋อ โหระพาก็ธรรมดา
cilantro ผักชี มันก็แปลกเขาเนี่ยผักชีลาวเนี่ย เออผักชีลาวเนี่ยเดียวเนี่ย
ดิวใช่
ผักชีลาวเลยเนี่ยใส่แกงอ่อม อืม มีสารพัดเหมือนกันเนาะ บรรยากาศในร้านครับแผนก patio หลังบ้าน อันนี้ก็แผนก สีทาบ้านแผนก เฟอร์นิเจอร์ในห้องครัว ตู้ซักผ้าตู้เย็น โอ้ ของใช้ในบ้านมาเอาที่นี่ครับจบ ตู้เย็น จบทุกอย่าง แผนกปูนซีเมนต์ครับ เคยมาซื้อ มีซีเมนต์มีทำหลังคา มีอิฐมีโน่นมีนี่ ไม้กระดานครับไม้อัด โอ้สารพัดไม้อัด ไม้ไม่อัดก็มีครับ <coughs> พวกนี้ไม้ไม่อัด กำลังขนกันอยู่ โอ้ เราก็สมัยก่อนเราก็มาทำ ทำโน่นทำนี่เราก็มาซื้อที่นี่ประจำครับ อืมอันนี้ก็ อ่า two by four ไม้หน้าสี่ครับ ก็ แปดฟุต อันละสี่เหรียญก็ไม่แพง สี่สามสิบสองร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวพอมานี่ค่ะ
ไปไหนอ่ะ
สิ่งที่เราชอบจะพาไปดูสวนค่ะ
อืม มีสวนด้วย
ใช่ คุณอย่าคิดว่าจะมีขายเฉพาะเนอร์เซอรี่นะคะที่
อืม
Home Depot ก็มีสวนค่ะ
อ๋อมีสวน
สวนดอกไม้มาเลยค่ะ
สวนดอกไม้มีนิดนึง
ใช่
ก็เผื่อบางคนซื้อของทำบ้านแล้วมาซื้อของทำดอกไม้
สวนดอกไม้กับพวกไอ้กระถาง
กระถางอ๋ออุปกรณ์สายยาง
เออสายยาง นู่นน่ะกระถางเต็มไปหมดเรามาซื้อที่นี่ละค่ะ
อ๋อกระถาง
แล้วก็พวกไอ้ถุงมือทำสวน
อ๋อ
โอ้ยมีดอกอันนี้ด้วย ดอกไอ้วินคา
วิน วินคา
อ่า
ดอกสามัญประจำบ้านที่เราชอบมา
ใช่สาม
มีสารพัดเลยครับ
สามจุดห้าแปด
อืมกระปุกหนึ่งสามเหรียญ
เอ๊ะ
เก้าแปด
อ๋อ ถ้าซื้อเยอะจะได้สามจุดห้าแปด
อืม อืมนี่ที่บ้านปลูกครับอ๋อพวกนั้นกำลัง ออกสวย
โอ้กำลังสวยเลยอ่ะ
สวยงามกระถาง กระถางดอกไม้กระถางก็สิบกว่าเหรียญครับ อืมอันนี้เอาไปห้อยคุณนาย
เออ
นี่จะแพงนี่ สิบเหรียญสิบหกเหรียญครับอันนี้
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นที่เรามีนี่ไงกระถางอ่ะ
กระถางสารพัดเนี่ย
แล้วพัดกระถางเลยค่ะ ตกแต่งบ้าน
อืมแก้ขัดเนาะ แผนกอุปกรณ์การก่อสร้างครับพวกหินพวกอิฐพวกอะไรที่เป็นทำทางเดิน เนี่ยที่บ้านเราก็จากตรงนี้นะครับไปทำ อิฐเล็กอิฐใหญ่ ปุ๋ย สารพัดครับ อิฐนี่ก็ก้อนละเหรียญ เหรียญกว่า ข้างล่างก็ก้อนนี้สองเหรียญเอาทำทางเดินครับเนี่ยก้อนเล็กก็มี ก้อนเล็กก้อนใหญ่ แผนกอิฐครับ ทำทางเดินเนี่ยที่บ้านก็มีแบบนี้เนี่ยแบบนี้แบบใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเราไปทำต่อเพราะทำยังไม่เสร็จ มีหลายขนาดครับเนี่ย ก้อนใหญ่นี่ห้าเหรียญเนี่ยก้อนใหญ่ๆเนี่ย ห้าเหรียญ ประมาณนี้นะครับ บริษัทก่อสร้างสร้างโน่นสร้างนี่ มีผัก มีดอกไม้ ประดับ เป็นจุดๆแก้ขัดครับไม่ใช่ร้านโดยตรงแต่ว่าเขาก็ขายพยายามขายทุกอย่าง ประเภทคล้ายๆต้นกล้วยก็มีต้นตาลต้นปาล์ม เอา กลับมาก็มาเจอนางเอกอีกแล้ว ทำอะไรอยู่
ดอกไม้ค่ะ
ชมดอกไม้สวย
ก็ต้องคู่กับดอกไม้สิคะคนสวยอะค่ะ
อ๋อคนสวยคู่กับดอกไม้พูดถูก
เนาะ
เดินจนเมื่อยแล้วมาเจออะไรอ่ะ
นี่อะไรรู้ไหมคะ
มนุษย์ต่างดาว
ฮีทค่ะ
ฮิต
ไว้ใช้สำหรับหน้าหนาวนะคะไม่ใช่หน้าร้อนถ้าเรามาใช้ตอนนี้เราตายค่ะเพราะมันร้อนมาก
อ๋อ อ๋อข้างล่างใส่เตาแก๊ส
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเป็นฮีทนะคะ
ออกมาก็จะเป็นแก๊ส
ใช่
ร้อนๆโอ้โห
ร้อนเลยค่ะอันนี้จะเป็นแบบใส่ถ่านนะคะ
สารพัดเลย ใส่ถ่าน
อ่าใส่ไม้ใส่ถ่านตรงนี้ค่ะ
อ๋อพวกนั้นก็เหมือนกันเขากันไว้ไม่ไม่ให้ให้ไม้มันกระเด็นออกมาไฟกระเด็น
คันใช่แล้วก็ไปไอ้ส่วนมากเขาจะตั้งไว้ตรงที่แคมปิ้งอ่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยค่ะ
ไม่ให้ไฟกระเด็น
ใช่ไม่ไฟกระเด็น
อ๋อเข้าใจทำนะไปตั้ง
คุณไผ่พงษ์
ฮะ
เหนื่อยแล้วค่ะ
เหนื่อยแล้ว
ขอนั่งนะคะ
โอ้โห
เหนื่อยมากเลยค่ะ
มี นั่งข้างสวนนี่นะ เดินเหนื่อยแล้ว
เดินเหนื่อยแล้วค่ะยังไงก็จะกลับบ้านแล้วนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
มีหลายสีใช่ไหม
ตอนนี้เขาลดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อได้
สวยจังเลยอ่ะชอบ
อืม ชอบเอาจัดไป
บ้านเราก็
ผักผลไม้ครับมีพวกมะเขือมี ผักชี มีนิดๆหน่อยๆที่เป็น ผักผลไม้ นี่ก็เป็นแคชเชียร์ครับ นายจ่ายตังค์แล้ว แล้วก็เราก็จะกลับกันไป
ทำสิ่งไม่บี
ฮะ บี
Would you like to know
มีบีด้วยเหรอ อันนี้ก็สามร้อยกว่า ก็เป็นเตาย่างครับ ย่างบาร์บีคิวทั่วๆไป บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับศูนย์การค้าเป็นลานเข้าโดดๆ บ้านเราอยู่ฝั่งทางนู้น ประมาณสองกิโล เนี่ยติดถนน